สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ดูจิตไปเรื่อยนะทุกคนดูจิตไปเรื่อยรู้สึกไปเรื่อยๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ด้วยกุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพายพระพิรุณพระแม่โพธิ์ศพยักษ์คนทันนาคครุฑ ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลณการนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้มาร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจบจนทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดกาล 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 เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการในการครั้งนี้ น้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายใน น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอน้อมกุศลผลบุญนี้น้อมถวายเป็นพระกุศล แด่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวิชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการในการครั้งนี้ ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามทุกหมู่เหล่า ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ท่านใดที่มีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ที่มีสุขอยู่แล้วให้สุขยิ่งขึ้น ขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาชื่อว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด ชื่อว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด ชื่อว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด ให้ประเทศชาติอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมภายใน ประชาชนชาวโลกจะหันกลับมานับถือศาสนาอีกครั้งในกึ่งพุทธกาลเมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิต เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อบุคคลใดได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยาก ย่อมได้ที่พึ่งอันเกษมย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริง กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ย่อมแผ่ไพศาล กว้างไกลไร้ประมาณ กว้างขวางไร้ขอบเขต ภายในจะสงบไปเรื่อยๆน้อมจากจิตภายใน เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศขอร่วมอนุโมทนาสาธุการในการครั้งนี้ ท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลายพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระพายพระพิรุณพระแม่โพสพยักษ์คนทันนาคครุฑพระเพิง ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลณการนี้ ให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลายจะอยู่ก็ดีจากไปแล้วก็ดี ให้ได้รับในกุศลณการนี้ บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมภายในภัยพานขอให้มาลายหายไปให้สูญสลายหายไป ด้วยธรรมภายใน จิตภายในที่ถูกฝึกดีแล้วกุศลและบารมีที่ได้ปฏิบัติดีแล้วเทพไทยเทวาทั้งสิบทิศขอมีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลณการนี้ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆพวกเรามาสวดมนต์ไปพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โชคดีพระธรรมนำทางเจริญพรโชคดีมีสุขบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมภายใน โชคดี หลักเมืองโชคดี
หลักเมืองได้เป็นหลัก